สวัสดีครับ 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 สวัสดีวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ วันนี้เช้าๆมานั่งจิบกาแฟอยู่ที่เก่าเจ้าประจำเจ้าเก่าเจ้าประจำมารายงานตัวนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ ช่องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงพ่อทองนะฮะ เหรียญหลวงพ่อทองมีกล่องเดิมให้นะฮะ ประกันแท้นะครับ มีกล่องเดิมให้ประกันแท้นะครับ เป็นรุ่นเหนือดวง6รอบนะฮะ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเอง12564 ปี 2564 นะฮะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ รายการนี้บอกเลยว่า ของแท้แน่นอนงามอีหลีพี่น้อง ดูแลเลขโค้ด run number 1214 ครับ ดูรอยจานด้านหลังนะฮะ โอ้โห ไม่เก็บรายการสวยๆแบบนี้เมียตีหัวแตกนะพี่นะ ไม่เก็บรายการแบบนี้เมียตีหัวแตกเป็นรายการพระใหม่ยอดนิยมรายการสวยๆน่าเก็บน่าบูชานะฮะ พาราเบาๆเก็บกันไว้ ขึ้นคอให้ลูกให้หลานนะดูลายกระหนกด้านข้าง ลึกๆรอยปั๊ม เส้นสายฝน ผิวตึงๆ ดูเล็บติดคมชัด ครบ6รอบอายุ 72 ปีหลวงพ่อทองนะครับ โอ้โห สวยงามอีหลีพี่น้องโคราชบ้านเองโคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนะฮะ โคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณนะฮะ โอ้โห เคาะกระดิ่งเรียกทรัพย์หน่อยสิตอนเช้าๆเคาะกระดิ่งเรียกทรัพย์เรียกยอดวิวเรียกคนดูหน่อยยอดวิวแต่ละคลิปนี่4-5 วิวน่าปวดใจนะฮะ1214ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะดูนะครับ1214เป็นเหรียญเหนือดวง6รอบหลวงพ่อทองนะฮะ ดูขอบตัดนะฮะ เป็นทองแดงรมดำนะฮะประกันแท้นะฮะผมประกันแท้ให้แน่นอนนะฮะ รายการสวยๆแบบนี้บอกเลยว่าทองแดงรมดำรายการนี้ เป็นรายการที่สวยมากนะฮะดูเนื้อสวยๆเลยนะฮะ มีกล่องเดิมให้นะฮะประกันแท้ดูรอยจานหน้าหลังนะฮะใครๆก็รู้จักหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่กันเด้อพี่น้องเอ้ยดูดวงตาคมๆเหรียญมีชีวิตอีกหนึ่งรายการนะโอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะ เหรียญเหนือดวง อายุ72ปีหลวงพ่อทองนะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ พระครูวิสุทธิวิทยาคมนะฮะ โอ้โห ดูขอบตัด สวยแท้แน่นอนไม่เก็บรายการแบบนี้บอกเลยว่าพลาดนะฮะเป็นรายการพระใหม่ยอดนิยมรายการสวยๆเนื้อทองแดงรมดำนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อติดตามรับชมรายการใหม่ๆรายการสวยๆก่อนใครๆนะฮะ โอเคนะฮะรายการนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการแนะนำ รายการสวยๆนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำงานของเราด้วยนะฮะอาจจะหาสาระดีๆไม่ได้แต่ว่า แน่นอนแหละผมเชื่อว่าหลายคนนี่ มีความสุขเล่นนั่งอมยิ้มกับการดูคลิปของผมแน่นอนนะฮะทุกๆคลิปนี้ต้องมีคนหัวเราะนะฮะ ก็ยังดีที่มีคนหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้หลายๆคนฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะอีกหนึ่งรอบสำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะ รายการหน้าจะเป็นรายการไหนเดี๋ยว กดติดตามไว้เดี๋ยวจะได้รับชมกันอยู่ เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะ อัปเดตรายการอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ